สียตั้งเป็นกองตามคำแนะนำของทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ ทั้งของเอ่อ Lehman Brothers ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลในการแก้ปัญหา แล้วก็ออกพระราชบัญญัติขึ้นมาปลสปลส และสุดท้ายก็มาเป็นบบสในที่สุด นะ รวมทั้งหนี้แต่ละกองซึ่งคนไทยไม่มีปัญญาแล้วครับนะสามหมื่นล้านห้าหมื่นล้านกองโตๆอย่างนั้น ใครจะไม่มีปัญญา สุดท้ายก็ต้องไปซื้อหนี้ของตัวเองที่เป็นหนี้ดีๆกลับจากต่างประเทศที่เขาประมูลได้ไปในราคาไม่เกิน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลหนี้ทั้งหมด แปดแสนห้าเก้าหมื่นล้าน สุดท้ายแล้วบวสขาดทุนไปจากมูลหนี้ทั้งหมด หกแสนกว่าล้าน แล้วสิ่งเหล่านี้ใครต้องจ่ายแล้วครับหกแสนกว่าล้านเนี่ยก็ชาวบ้านเนี่ยต้องมานั่งเสียภาษีจ่ายให้อุ้มแบงค์พวกนี้ให้แบงก์ก็ล้มอะไรก็ล้ม ฮะ รัฐบาลก็ต้องอุ้มแบงค์ไว้เพราะมีกฎหมายว่าด้วยว่าทุกเงินฝากนั้นรัฐบาลเป็นประกัน ธนาคาร กระทรวงการคลังก็เข้าไปดูแลก็ต้องได้ควบรวมเอาธุรกิจกิจการเหล่านี้เนี่ย เข้ามาอยู่ในมือโดยเพิ่มสัดส่วน แยกเอาของปตท.แต่เดิมซึ่งกระทรวงการคลังถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนั้นออกมาเป็นปตท.สผ.เพื่อแก้ปัญหาหนี้เน่านี้ นี่คือที่มาของปตท.สผ.ที่เป็นปัจจุบันได้ควบรวมเอาหนี้ที่เป็นของมหาชนในตลาดหุ้นเนี่ยมันรวมมันเข้าก็แก้ปัญหาไม่เชื่อลองมาถามดอกเตอร์วีรพงษ์ดูก็ดีก็ได้ หรือท่านพลเอกมงคลอมพรพิสิทธิ์หรือธนงพิทยาดูในช่วงนั้นทำอย่างนี้ก็ด้วยวัตถุประสงค์ต้องการฟื้นฟูหนี้สิบเอ็ดล้านบัญชีของมหาชน ที่ถืออยู่ ตรงที่ที่ไอโพลินเนี่ยนะ เอ่อ สองพันห้าร้อยล้านนะครับ นะฮะที่เป็นตัวโพลีนเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็ของน้องชายเนี่ยก็หกร้อยแปดสิบล้าน อันนี้ไม่ได้อยู่ในมหาชน ที่ที่ คุณประชัยเรียกไปแล้วคุณกล้ายอมรับไหมว่าที่คุณไม่พอใจคุณทักษิณเนี่ยเนื่องจากว่าคุณทักษิณไม่เอา โพลีนตัวของน้องชายคุณเนี่ยมา แก้ด้วยใช่ไหมฮะปัญหานี้จนทำให้ไม่พอใจ ทำไมไม่เอาโพลีนเข้าไปด้วยก็โพลีนไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นนี่ครับมันเป็นของนิติบุคคล บริษัทนิติบุคคล มันไม่ใช่มหาชน รัฐบาลแก้ปัญหาของมหาชนนะในตลาดหุ้นของบริษัทมหาชน ตัวโพลีนไม่อยู่คุณจะเอามารวมอยู่ในนี่ได้ไงหกร้อยแปดสิบล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย มันไม่ได้ หนังสือพิมพ์แบงก์กรุงเทพพาณิชยการในชาตรีโสภณพาณิชย์ก็อยากได้ แต่เมื่อไม่ได้ชาตรีโสภณพาณิชย์ที่ เบื้องหลังธนาคารของมาเลเซียเขาก็เคลมอยู่ได้ได้คุณอยู่ตัวคุณเองก็เหลือเพียงแค่แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่นั่นก็คือแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ทุนที่เอาไว้ค้ำประกันหนี้เสียเท่านั้นเองของเรียกว่าแลนด์แบงค์ที่จะเกิดขึ้นในสถาบันการเงินจากการปล่อยกู้และทำให้เกิดหนี้เสียขึ้นมา เอาไว้ แปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อสำรอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณทั้งหมดจะยกมาลงในรัฐบาลประชาธิปไตยได้อย่างไร ร่วมขบวนการกันเข้ามาล้มล้างการปกครองลงทุนกันทุกอย่าง คุณไม่ล้มคุณทักษิณคุณล้มระบอบการปกครองประชาชนแล้ว ท่านพลเอกสนธิบุญยรัตกลินก็ดี นะวันนั้นท่านท่านล้มการปกครองเรา ในชวนคุณก็ไม่ได้ควรไปสร้างวาทกรรมว่าล้มระบอบทักษิณ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าประวัติศาสตร์จะไม่ลงอย่างเที่ยงตรงว่าพวกคุณล้มล้างการปกครองประชาชน ขอให้คุณจะเล่นลิ้นสร้างวาทกรรมกันยังไงว่าเป็นการล้มระบอบทักษิณนั้นจริงๆคุณก็เป็นแค่วาทกรรมเล่นลิ้นเพื่อกลบเกลื่อนความเลวร้ายที่พวกคุณได้ร่วมกันสมคบคิดเป็นกระบวนการล้มล้างการปกครองของประชาชนเราที่เรียกว่าประชาธิปไตย อันมีประชาชนนั้นเป็นเจ้าของอำนาจเขาเรียกอำนาจอธิปไตยคือผู้เป็นใหญ่ ประเทศนี้ประชาชนเป็นใหญ่ มีการปกครองตนเองเพื่อตนเอง พวกคุณมันก็ไอ้พวกสุนัขรับใช้พวกเผด็จการอำนาจเก่ากลุ่มอำนาจนิยม ที่แม้กระทั่งการเลือกตั้งกลัวหัวหดกลัวแพ้การเลือกตั้งถึงมายื่นมือ อำนาจนอกระบบ ถึงยอมยอมไปสวามิภักดิ์เลียแม้กระทั่งรองเท้าบู๊ก็เอา ท็อปบู๊ก็เอา คุณพวกคุณอย่ามาพูดเลยว่า ยึดมั่นในระบอบการปกครองประชาธิปไตยระบบรัฐสภา พวกคุณก็เหมือนกับหมาสุนัขที่เลี้ยงในสังคมประชาธิปไตยในโลกอารยะเท่านั้น วันนั้นท่านพลเอกชวลิตไปแล้วในชวนมา มาบนท่ามกลางกองเลือดค่ายน้ำตาเกิดค่ายขายก้นอยู่ท้ายรถ เออโชคดีอาจจะว่าโชคดีก็ว่าโชคดีนะฮะทุกขลาภท่าน ชนะการเลือกตั้งนะฮะมาเป็นรัฐบาลวันที่เก้ากุมภาพันธ์ นะฮะ กุมภาปีสี่สี่นะฮะจากการเลือกตั้งในเดือนกุมภานั้นนะฮะเอามาตั้งในรัฐบาลวันที่เก้าชนะการเลือกตั้งอย่างที่เรียกว่า ถล่มทลายก็ได้นะพรรคตั้งใหม่ในปีสองสี่สองนะฮะหน่วงเหนี่ยวการ การการเลือกตั้งมายาวนานโดยอาศัยช่องของบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาล พลิ้วเพื่อหาแสวงหาประโยชน์ แม่พูดถึงแสวงหาประโยชน์นะฮะอย่างพ่อเลี้ยงน้อยพาลินนิมมานเหมินสุประชัยพานิชภักดิ์ พิสิทธิ์นิยธรรม นะฮะหรือพิเชษพันพิชาติกุล นะฮะไอ้นี่โรงแรมที่กระบี่สองร้อยล้านหารไปด้วยการทำให้เป่าเสกโซเลอร์ หรือ หาย ดอกเบี้ยหายไปถึง ห้าพัน คันคันละห้าแสนไม่ใช่โซเลอร์นะฮะรู้สึกจะเป็นโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์หรือไงนี่ แล้วก็มาพิสิทธิ์วิอาธรรม ที ที แอน ที โทรศัพท์ห้าล้านเลขหมาย ภูมิภาคสามล้านปริมณฑลและกรุงเทพสองร้อยเออสองล้าน จากการทำสัญญากันในในในสมัยรัฐบาลในอนันต์ปันยารชุนก่อนในชวน เป็นไงล่ะครับ แล้วเป็นท่านสุประชัย ตอนนี้คงหายหล่อนะลูกชายออกมาจากการเสพกัญชายังเนี่ย แล้วก็พ่อเลี้ยงน้อยหายไปแล้วด้วย มีข่าวว่าเงินสองหมื่นล้านที่ใช้การเลือกตั้ง จากกองหนี้มหาศาลนั้นแพ้การเลือกตั้งคุณทักษิณแล้วก็หายไปเลย เป็นไง สิ่งเหล่านี้ บ้านเมืองไทยเรามันเป็นวงจรที่ ประชาชนเราต้องแบกรับหมดนะครับหนี้สินไม่ว่าจะกี่หมื่นล้านกี่ร้อยล้านกี่พันล้านหรือแม้กระทั่งจะกี่บาทกี่สตางค์ นะเราต้องเสียหมดเลย การถูกกอบกู้เศรษฐกิจขึ้นมานะฮะจากการพังทลายล่มสลายก็เหมือนทำสงครามเศรษฐกิจนะครับหรือสงครามรบพุ่งกันด้วยอาวุธ มันคนมันแพ้นะครับ เมื่อผู้ชนะเข้ามาเหยียบบนแผ่นดินบนเอกราชและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศเรา อาวุธก็ต้องวาง นะฮะจะเข่นจะฆ่ายังไงก็ต้องยอม ไม่มีอะไรจะไปสู้รบปรบมือด้วยได้ นะครับ ในชวนก็ยังดันทุรังอยู่อย่างนั้นไม่ยอมให้ประชาชนเรามาแก้ปัญหาของเราด้วยตัวของเราเองโดยเลือกคนเข้าไปแก้ปัญหา ดันทุรังยืนอยู่บนกองทุก กองเงินกองทองอันมหาศาลที่ถูกรวมไปด้วยระบบจากรัฐและแบงก์ชาติแบงก์พาณิชย์ ลงมาถึงขั้น รวบทรัพย์สินของทั้งแผ่นดินเอาไปกองไว้ถึงแทบเท้าของ ของผู้เผด็จการของผู้เผด็จอำนาจ แล้วปล่อยให้เรายืนขาสั่นๆจนกระทั่งเลือดหยดสุดท้ายสูบไปหมดต้องนอนหมอนนอนเสื่อ แทบจะไม่มีแรงลุกจนได้ พรรคไทยรักไทยภายใต้การนำ ที่มีสมาชิกพรรคถึงสิบสี่ล้านสามแสนคน ภายใต้การเป็นหัวหน้าพรรคของท่าน คณะท่านดรทักษิณชินวัตร มากอบกู้ผิดถูกยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าการควบรวมรวมกันเข้ามานั้น อาจจะด้วยเป็นวัตถุประสงค์ของกลุ่มจารีตที่ต้องการให้รวมมันเข้ามาเพื่อ เพื่อง่ายต่อการ กำหนดราคาและง่ายต่อการควบคุมปริมาณ ทั้งน้ำมันดิบน้ำมันที่กลั่นแล้วรวมทั้งก๊าซ คอนเดนเซตที่ได้จากการกลั่นหัวเชื้อของ การกลั่นขั้นสูงสุด พอที่จะไปใช้ในเครื่องบินได้ ถึงราวนี้เนี่ย ไม่ว่าท่านจะรู้หรือไม่แต่มันก็เป็นการเปิดช่องเปิดประตูนรกนะฮะที่กับคนเหล่านั้น แต่ที่ท่านไปท่านก็ส่วนหนึ่งก็มาจากน้ำมันที่เกาะกู นะครับ ที่พยายามจะเอาปตทเข้าไป โดยท่านฮุนเซนก็เห็นด้วย สุดท้ายแล้วเนี่ยการก่อบารมีเขาพระวิหารขึ้นมานะครับ ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ท่านไปแล้วนี่ได้คณะท่านนายกสมัครมาเนี่ย ท่านรู้ไหมครับปัญหานี้เนี่ย นะครับ เขาพระวิหารพื้นที่ทับซ้อน แอล เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนั้นเกิดมานี้เพียงแค่ต้องการล้มคณะท่านนายกฮุนเซน โดยการส่งสมรังสีจากสหรัฐอเมริกาเข้าไปที่ กัมพูชาเพื่อล้มฮุนเซนเพื่อก่อสงครามระหว่างรัฐนะสร้างความพอใจไม่พอใจให้แก่พลเมือง ก็เพราะว่าการทำสัญญา เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสอง โดย รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศดอกเตอร์สุขุมพันธ์บริพัตร ในขณะนั้น ยอมยกดินแดนให้นะครับเพื่อแลกกับบ่อน้ำมันที่เกาะกูด จากรัฐบาลของกัมพูชา เมื่อรัฐบาลกัมพูชาหันมาคบกับท่านท่านรู้ไหมครับ สัญญา เอ็ม โอ ยู ที่ทำเอาไว้นั้น ถูกแก้ไขในสมัยท่านนพดลปัทมะ แก้ไขให้ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรก็ไม่เสียพื้นที่ทำดินแดนทับซ้อน ที่เป็นบ่อน้ำมันสิบห้าล้านไร่ก็ไม่เสียปตท.ก็มีโอกาสเข้าไป นะ ซึ่ง ในกองแดงพลตรีแดงเจ้ากรมแผนที่ท่านรู้ดีนะฮะว่าดินแดนทับซ้อนอย่างนั้นนั้นมันเป็นจุดที่ อ่อนไหวมาก ซึ่งถ้าทางปตท.เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ นะฮะเราสามารถมีน้ำมันแบ่งกันอยู่ นะครับส่วนไหนที่มันเป็นของใครก็ของใครส่วนไหนที่เป็นของเขาก็ของเขาของเขาเขาก็ให้สัมปทานเรา แต่ถ้ามันทับซ้อนแบ่งกันนะฮะแต่เราเอาหมดนะฮะผลประโยชน์ยกให้ได้แล้วแต่จะตกลงว่าอย่างไร มันเป็นเรื่องที่ดีและปตท.เป็นพลังงานของรัฐนะครับถือหุ้นใหญ่โดยกระทรวงการคลังและกองทุนวายุภักษ์หนึ่งและวายุภักษ์สองกองทุนบำเหน็จบำนาญ ข้าราชการอยู่ตรงนั้นหมดแล้วยังมีอีกสิบเอ็ดล้านบัญชี แล้วยังมีกลุ่มนอมินีที่เป็นต่างประเทศที่ไม่เปิดเผย มันเป็นเอ่อ non-cycle นะฮะมันเป็นบัญชีลับ ซึ่งเป็นนอมินีซึ่งรัฐบาลในประเทศต่างๆเมื่อที่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยก็มาถือกันไว้ ซึ่งตรงนั้นก็ยังเป็นของไทย โดยกระทรวงการคลังถือหุ้นเกินกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะยังมีกองทุนวายุภักษ์นี่ก็ขึ้นกับกระทรวงการคลังทั้งหนึ่งทั้งสองและกองทุนบำเหน็จบำนาญดูแลกันอยู่ แต่การเล่นการเมืองโดยไม่คำนึงถึงบ้านเมืองเนี่ย แล้วก็ที่มีพลเมืองอยู่กันอย่างนี้เนี่ยมายาวนานเนี่ยทำให้เราต้องแบกรับต้นทุนจากสองบาทแปดสิบเอ็ดตังค์ นะฮะมาเป็นเท่ากับการ อ้างถึงว่าเป็นการนำเข้าในราคาสิงคโปร์สิบเก้าบาทบวกค่าขนส่งอีกสองบาทเป็นยี่สิบเอ็ดบาท เราขายให้ต่างประเทศก็อยู่ในราคาสิบเก้าบาทส่งออกนะครับทำไมไม่ขายเราในราคาส่งออกสิบเก้าบาทแล้วก็เราจะได้นำเอา พลังงานต้นทุนเหล่านั้นเนี่ยมาคิดจากต้นทุนการนำเข้าเหมือนกับราคาส่งออกเนี่ย เอาไว้ขายคนไทยที่ราคายี่สิบเอ็ดบาทเท่ากับมาเลเซีย ทำไมมาขายที่สี่สิบเก้าบาทดีเซลสามสิบสองบาทสามสิบเอ็ดบาท ซึ่งมันเพิ่มต้นทุนเพิ่มภาระ ทำให้เงินในกระเป๋าของกำลังซื้อคือพลเมืองของประเทศเนี่ยมันหายไปหมดส่งน้ำมันหมด ท่านสูบเลือดสูบเนื้อเราจนกระทั่งเราแห้งโหยและแห้งหอบจนไม่มีแรงลุกขึ้นสู้หรือแข่งขันกับใครเลย จึงต้องการปรุงเราให้ตกเป็นทาสแผ่นดินอยู่นี่หรือ มันคงไม่ดีนะมันคงไม่ใช่คำตอบสุดท้ายหรือบรรทัดสุดท้ายของบ้านเมืองของเรา ที่จะนำพาประเทศไปด้วยกัน พวกท่านจะสู้เพื่อในสิ่งที่พวกท่านมีอยู่แล้วไปทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้ประชาชนเราได้ต่อสู้บ้าง สู้เพื่อชีวิตของเราบ้าง สู้เพื่อสิ่งที่เราไม่เคยมีให้ได้มีบ้าง แต่พวกท่านจะใจจืดใจดำกันไปถึงไหน หรืออย่างน้อย ท่านใจจืดใจดำกับเราเรายังหวานอมขมกลืนแต่ท่านจะใจจืดใจดำแต่ลูกหลานของเราที่เกิดมาแล้วรับผิดชอบบ้านเมืองต่อจากรุ่นของเราอย่างนั้นหรือ หรือจะปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนี้ อำนาจที่ท่านได้เป็นในวันนี้นั้นเป็นอำนาจ ที่ อยู่ในภาวะจำยอมและยอมจำนนของพลเมืองของรัฐ รัฐของเราพี่น้องของเราทั้งนั้นเลย นะ ไม่มีคนอื่นเลย ท่านจะไปรบทัพจับศึกกับใครติดอาวุธตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย มีใจกลางศูนย์กลางอารยธรรมของบ้านเมืองเนี่ย ศูนย์กลางอารยธรรมศูนย์กลางสถาปัตยกรรมของบ้านเมือง และศูนย์กลางวิทยาการของบ้านเมืองตึกรามบ้านช่องปราสาทราชวังสถาปัตยกรรมที่งดงาม ท่านมาอะไรกันตั้งแต่หัวจรดเท้าอยู่นี้เนี่ย ประชาชนเป็นบ้านทหารเป็นรั้วมีรั้วอะไรมาตั้งกันอยู่กันกลางบ้านอย่างนี้ การเมืองการปกครองเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ ไม่ใช่ของกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดคณะหนึ่งคณะใดไม่ใช่เลย นะ เราแต่ละท่านล้วนแล้วแต่มีความ เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านคุณลักษณะพิเศษบุคลิกภาพที่พิเศษและอัจฉริยภาพที่พิเศษเหล่านี้ ไม่รังสรรค์บ้านเมืองร่วมกันไม่ดีกว่าหรือ แบ่งงานกันทำด้วยวัตถุประสงค์เดียวกัน นะ บ้านเมืองเรามีต้นทุนมากมายมหาศาล ท่าน